ก็มาถึงครึ่งหลังของลีกแล้วนะครับ แล้วก็มีลานประลองเข้ามาแล้ว จัดทัพก่อนนะครับ ข้างบนนี่คือทัพเมืองหลัก ข้างล่างคือทัพเมืองย่อยนะ เดี๋ยวของผมให้แฮลตุ้นลงไปประเดิมก่อน ต่อมาก็ จูกัดเหลียง หมาเขียว กวนอู มาใต้ โอเค สู้ใครเดีย นี่เลย ชิง 2,000 ไปเลย ฮึชนะเฉย ชนะ ใครตบมาเนี่ย โอ้ให้หัวตุ้นตบหมดเลยอ่ะ เจ๋งครับ เจ๋ง 2,100 แล้ว เอา 2,800 อันดับ เอาอันดับล่างๆก่อนเลย ลองสัก3ครั้งนะ นี่ชนะอีกแล้ว หุ้ย ให้หัวตุ้นตบหมดเลยนะเนี่ย ถือว่าใช้ได้ครับ 3,700 ละ บัวเอาให้ อ้าว ถึงมือจูกัดเหลียงแล้วครับ เฮ้ย ทำไมมันข้ามใครไปเนี่ย ใช่ไหม อ๋อ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ถึงมือจูกัดเหลียง แล้วก็มีเปิดการ์ดใหม่นะครับ น้ำพีนะ ดูก่อนนะว่าจะมีตัวอะไรมั่ง อู้ ริปโป้ครับ โอ้โห ไฟลุกเลย โอ้โห ยอดคน ริปโป้ ขี่ม้า กระต่ายแดง AKK นายนี่มันยอดขุนพลจริงๆ ของต้นสามก๊กนะ ริปโป้นี่ตัวเก่งๆเลย อยากจะได้ใครอ่ะ กุยแกก็โอเคนะ กุยแกก็ได้นะ เรามาลองดูกันซิว่า ไอ้สุ่มชุด2ครั้งจะได้ขุนพลดั้งอีกไหม โอเค ขอริปโป้นะ มา ตัวแรกก็ขอริปโป้เลย ฮึบ หองอูทรง ฮึบ โอ้ น้ำตาจะไหล นะ เหลือสตาร์แล้วเนี่ย นายต้องมาแล้วล่ะ ริปโป้ ริปโป้ เฮ้อ ใครครับเนี่ย
Relying on brawn alone is insufficient.
เตียว ก๊ก เราขอริปโป้ไงนายเตียวก๊กโอ้
Never lose yourself to emotion, nor show the enemy mercy.
ใช้กับใครวะเนี่ยเตียวก๊ก โอ้ย ริปโป้มาเร็ว หมดแล้วครับ หมดแล้ว ริปโป้มา โอ้โห ได้จริงนะ <coughs> สุ่ม2ครั้งนี้ได้จริงนะครับ เหลือ800อ่ะ เหลือ800อยากได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ ไม่พออ่ะ ไม่พอ อยากได้อีกครั้งหนึ่ง 800 มันครั้งเท่าไหร่ ดูก่อนนะ ครั้งหนึ่งมัน9 946 ไม่พออันนี้ก็หมดแล้วอ่ะคือตอนนี้คือ เต็มเนื้อเต็มตัวแล้วครับ ได้มาอีก10ไม่พออยู่ดีอ่ะมีภารกิจไหมอ่ะ15ไหม ไม่พออ่ะ <laughs> ได้2ครั้งอ่ะได้2ครั้งจริงๆลีกมีไหม นี่มันครึ่งหลังลีกแล้วนะครับ ลิปโป้นะ นายไม่น่าเลยลิปโป้โอเคเรามาดูการ์ดที่ได้กันบ้าง ถือว่าไม่เสียหลายนะ หุยธนูนี่หว่า skill เขาเป็นไง
Blind yourself.
พื้นราบฟ้าผ่าปัญญากลุ่มควบคุมโอ้โห สร้าง damage ปัญญาใส่ศัตรูทั้งหมด โอ้ active นะเนี่ยสุดนะเนี่ย ได้อยู่นะ skill ได้อยู่นะ ย่อยไปแล้วใส่ให้ใครดีล่ะ <laughs> ใช่ไหม พื้นราบสายฟ้าเป็น skill ควบคุมนะปัญญากลุ่มควบคุมโอ้ย ไอ้ควบคุมนี่ก็โหดนะน่าจะมาใส่ให้ อันนี้ได้ป่ะซูมาอี้ได้ป่ะ เดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน มีทัพแนะนำของวันนี้นะครับ โอ้โห แฮหัวตุ้นอีกิม ถือว่า <laughs> เหนื่อยเลยอะ ไม่ได้ตัวที่อยากได้เลยอะ <laughs> นี่ก็หมดแล้วนะครับ มาตีอาวุธลงพางก่อนแล้วกันกดไม่โดน นี่ ก็ตีอาวุธไป เพี้ยเขาให้ โอ้ยของยังกากๆเหมือนเดิม ไม่เพี้ย ขอเขียวหน่อยเร็วโอ้โหจะหมดแล้วเนี่ย อ่ะเขียวหน่อย เขียวหน่อย เดฟกับอินโอเค status ใหม่ครับเอาออกครับมันเปลือง เงินหมด <laughs> โอ้โห ชีวิตต้องมาย่อย เอ้ยอะไรอ่ะทำไมเหลือ28 บาทอ่ะ <laughs> ชีวิตต้องมาย่อยนะ โอเค ไม่เหลืออะไรแล้วครับ <laughs> ไม่เหลืออะไรให้ทำแล้ววันนี้ <coughs> ถือว่าหมดแล้วนะหยก ถือว่า2ครั้ง สองครั้งดั้ง 100% ยังได้อยู่นะเพราะว่าผมได้มาตัวหนึ่งนะ <laughs> ใจจริงก็อยากจะได้สัก2ตัวนะ แต่มันคงเป็นไปไม่ได้นะ